สวัสดีครับนักเรียนวันนี้โรงเรียนของเรานะครับ มีการจัดการแข่งขันออกแบบโปสเตอร์ วันงดสูบบุหรี่โลก วันงดสูบบุหรี่โลกตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ 31 พฤษภาคม ถูกต้องนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกๆ ปีถูกต้องไหมครับ นักเรียนมีใครพอจะทราบโทษทางกฎหมายของบุหรี่ไฟฟ้าบ้างไหมครับ
ผมครับ ผู้ครอบครองจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับ 4 เท่าของมูลค่าของสินค้าครับ
ถูกต้องแล้วครับแฟรงค์และในห้องนี้มีใครรู้ถึงโทษทางกฎหมายของบุหรี่ไฟฟ้าอีกไหมครับ
ผมครับ ผู้ขายและผู้ให้บริการ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
มีใครทราบอีกไหมครับ
หนูค่ะ ผู้นำเข้ามีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับ 5 เท่าของจำนวนสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เก่งมาก ๆ เลยครับ ขอเสียงตบมือให้กับเพื่อน ๆ ทั้ง 3 คนหน่อยเร็ว สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้รู้ถึงโทษทางกฎหมายของบุหรี่ไฟฟ้า เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงคำขวัญรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ถ้าอย่างนั้นนักเรียนทุกคนสามารถออกแบบโปสเตอร์ของเราได้เลยครับ เชิญเลย
และในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัล การประกวดการออกแบบโปสเตอร์ วันต่อต้านยาเสพติด รางวัลชนะเลิศ เด็กชายปวลิศเขียววงใหญ่
เอามา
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 เอามาแม่จะไปซื้อข้าว
ยา แม่สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ
เออลูกไปหาข้าวหาน้ำกินเลยลูก
ผู้ขายและผู้ให้บริการ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
อยู่หน้าที่ มีมารยาทอยู่อย่างพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุข
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เชิญค่ะ หากนักเรียนมีเบาะแสเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า นักเรียนสามารถแจ้งได้ที่คุณครูนะคะ นักเรียนไม่กล้า นักเรียนสามารถเขียนจดหมายน้อย ไปหย่อนในตู้เสมารักษ์ด้านล่างได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หน่วยงานความมั่นคงใช่ไหมคะ
คุณมีความผิดนะครับ ในข้อหาจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยผิดกฎหมาย เดี๋ยวเชิญไปโรงพักด้วยครับ
อย่าพยายามติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ
มานั่งใกล้พ่อแม่ที่คุก ไปพวกเรา
คำพูดเป็นทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มาทำร้ายเรา อดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ครูเชื่อว่าเธอทำได้และทำได้ดีด้วย
ค่ะ ก็ขอขอบคุณปริ้นนะคะ ที่วันนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้พี่ๆน้องๆในครั้งนี้ค่ะ
คุณครูครับผมขอพูดอีกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครอบครัวของผมเคยเลือกผิด แต่ผมจะไม่ยอมให้รุ่นต่อไปพลาดเหมือนครอบครัวของผมอีกครับ ถึงผมจะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ผมสัญญาว่าผมจะเดินหน้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดครับ
เป็นไง
ยังไหวอยู่พี่ แต่ก็ไม่อยากเข้าไปอยู่หรอกในนั้น อยู่มาหลายปี ในคุกน่ะอย่าเข้าไปดีกว่า เข้าใจไหมปิ้นอย่าทำผิดแบบแม่นะลูก
ครับ
ก็ไม่เป็นไรหลังจากเนี้ยก็ขอให้มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตแล้วกันเนาะแต่ขอให้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะ
ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน
น้ำแตงโมมาแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวร้านน้องหญิงเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้หายไปไหนมานานเนี่ย
ไปฝึกอาชีพมาค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้ดีมากเลย